กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ama PKP Channel แล้วก็ มากับอัน
น้องอู ล้องชาน
เวอูเนาะแล้วก็
อาเคมี
เวไพ่แล้วก็อากิน้อยเนาะแล้วก็คนที่ถือกล้องอยู่สิเป็นไอ้ตุ้ยเนาะไอ้ตุ้ยซื้อซองเนี่ย
แม่ไอ้ตุ้ย
เตยเตย
ไอ้ตุ้ยเพิ่นเ
ตากล้อง
ป็นตากล้องให้เนาะว่าซั่นเนาะเพราะว่ากล้องมันค่อนข้างใกล้ไปเนาะถ่ายกล้องหน้าบ่ได้เนาะ
แม่
โอเคตอนนี้พวกเรามาเอาชีวิตรอดในป่าเนาะ
แม่น
เฮามาตั้งแต่ตอนสวยแล้วแหละตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้มากับ akha noi แต่ว่า akha noi เพิ่นไป
โลกป่า
เลาะป่าเนาะ เลาะป่าแล้วก็ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่อันบอนอะไรอ่ะ
บ่อนพวกเขาที่พัก
บอน เฮาสิพักเนาะ
แม่น
แล้วก็ akha noi ไปเลาะป่าแล้วก็ตอนนี้ค่อยเองก็สิไปใส่กับดักหมูกับดัก
กับหนู ใส่กับหนู
กับดักหนูตัวนี้เนาะ
ส่วนเฮาสามคนก็คือ นั่งท่า
นักท่า
นั่งค่ะ
นั่งท่ากิน นั่งท่ากิน
บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะ
เออ
บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่
ไปลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งสิให้ พวกอันเอื้อยพวกอ้ายนี่อยู่นี่ท่าเนาะแล้วก็อากิน้อยกับ
เราถ้า
อากิน้อยกับเฮานี่สิไป
ใส่กับหนู
ใส่กับดักหนู เดี๋ยวไปเจอกันบอนวางกับดักหนูเนาะเดี๋ยวเฮาไปหาบอนใส่ก่อนเพราะว่าตอนนี้เฮายังบ่ฮู้ว่าหนูนี่มันสิอยู่บอนใดเนาะสิอยู่แถวใดเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกัน เฮา สังเกตเห็นว่าบอนนี้เนาะมาอย่ามา เฮาสังเกตเห็นว่าบอนนี้มีทางของตูนูอยู่เนาะ เฮาสิลองใส่เบิ่งตาม อยู่หลุมก้อนหินเนาะ เดี๋ยวเฮาต้องจำเด้อต้องจำกับตัวนี้ไว้เด้อบ่แม่นแน่เดี๋ยวมาหาบ่เห็นเนาะ นี่ เห็นว่าเห็น ทางตูนูย่างผ่านไปผ่านมาอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาสิใส่อยู่ในหลังนึง นี่ เหยื่อของเฮาก็สิเป็นมันต้นเนาะ บ่ว่าแถวนี้มันสิมีบ่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเห็นทางอยู่ น่าจะได้อยู่ โอเค อยู่ในหลังนึงเนาะ โอเค ไปต่อไปต่อ เขาสิหาสิใส่ไปตาม ก้อนหินแบบนี้เนาะ เพราะว่า ตัวหนูมันมักจะอยู่แบบอยู่หลุมก้อนหินหรือว่าอยู่หลุมต้นไม้ใหญ่ๆที่ตายแล้วเนาะ มันมักจะมาหากินของแห้งหรือว่าของ เป็นผลไม้มันยังมักไปเอาไปกองไว้แล้วก็กินเนาะพวกหนูเนาะพวกหนูหวายเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ลงมาฮอดน้ำห้วยแล้วเนาะแล้วก็ ก่อนเราสิกลับเราก็สิหาตัดไว้ หาอาหารกลับไปพร้อมเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ตัดไว้ไม่ยังเอาไปตอนพวกเอื้อยๆที่ถ่าอยู่บ่อนที่เราพักนี่เนาะ นี่เราสิมาตัดไว้กันตอนนี้ ค่อนข้างได้ระวังหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามันมีหนามเยอะ หนามของมันค่อนข้างหลายเนาะตัวนี้เนาะ ใน เกือบเข้าเนื้อของมันละ ขาด เสียดายเสียดาย ซอกตัดหวายไปแบบนี้นะทุกคน ไปกลับกันเนาะ เดี๋ยวตอนค่ำเฮาสิมายามกับดักหนูกัน แล้วก็สิมาส่องเบิ่งสัตว์ว่าสิมีสัตว์มีหยังมากินหมากไม้บ่เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นหมากไม้อยู่ ว้าว สุดยอด สุดยอด โอ้ ใหญ่ ใหญ่ทุกคน เป็นหนูหวายเหลืองท้องขาวเนาะ อาลู โดนไปแล้วหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เฮาสิเอาไปย่างกินก่อน เดี๋ยวเฮาเบิ่งต่อไป เบิ่งตัวต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันสิโดนบ่ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาดูอีกเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เฮาดูไปรอบนี้ก่อน รู้สึกว่าฝนกำลังสิตกเนาะทุกคนเนาะ เอาละเนาะทุกคน หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว เฮาบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวกินน้ำเนาะ แต่ว่าเฮาก็มานำกันหกคน แต่ว่าตอนนี้พวก akha noi กับพวกอ้ายโต้ย เอื้อยอู ล้องชานเนาะ ตอนนี้เขานอนกันหมดแล้ว แต่ว่าอุปสรรคของเฮาคือมื้อนี้อยู่บ่อยู่ละ ฝนตกมาเนาะ ฝนตกมา กำลังสินอน แต่ว่า akha noi ยังบ่นอนเทื่อ เฮ็ดอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่ง
เฮ็ดที่พักอยู่
<laughs> อาเกน้อยก็ยังบ่นอน ยังเบิ่งเขาอยู่ นั่น เห็นบ่ akha noi กำลังตัดใบตอง <laughs> ตัวนี้สิเป็นเต็นท์ของเอื้อยอู ล้องชานกับอ้ายโต้ยเนาะ แล้วก็ akha noi กำลังตัดใบตอง akha noi กับสาวครู <laughs> ฝนตก ฝนตก นอนบ่ได้เนาะ เขาสิอันนั้นนะ บ่ได้เอาเต็นท์มา ก็เลยได้เอาใบตองไปเฮ็ดอันนั้นเนาะ ไปเฮ็ดที่พักนะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันมื้อเช้าเนาะ เนาะ อาเกน้อยเนาะ เจอกันมื้อเช้า ไปยามกับดักหนู คืนนี้เรานอนก่อน สบายดีตอนเช้าเนาะทุกคน นี่ ในที่สุดเราก็ผ่านเมื่อคืนนี้มาได้เนาะ เมื่อคืนคือบอกเลยว่าฝนตกหนักเนาะ แล้วก็ก่อไฟก็ค่อนข้างยาก เราตื่นแต่เมื่อกี้มาก่อไฟเนาะ และตอนนี้ไอ้ตุ้ยเขาก็ตื่นเลยเด้ ตื่นแล้ว <laughs> แต่ว่ายังบ่ลุกจากบ่อนนอน ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 7 โมงแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังเบิ่งมืดๆ หน่อยหนึ่งอยู่ เพราะว่ามันเป็นอยู่ป่าอยู่เขาเนาะทุกคน akha noi เขาสินอนทางพุ้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ akha noi เขาไปเข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่า อยู่ป่านี่แหละ เขาก็ แต่ว่าเราไปซอกอาหารนะทุกคน akha noi ไปซอกอาหารแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิไปซอกอาหารคือกัน สิไปยามกับดักมื้อที่มื้อวานเราได้ใส่ปลาหั้นเด้เนาะ เฮาก่อไฟไว้ให้พวกเอื้อยก่อน แล้วก็จึงค่อยไปยามซี้นะ เพราะว่าย้านเขาสิหนาวซี้นะ โอเค ตอนนี้เฮาก็ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาสิไปยามกับดักกัน กับดักหนู สิให้เอื้อยอูเฝ้าเตาไฟเนาะ เฝ้าหนู เฝ้าน้ำ
เตาไฟเด้อ
อ้ายโตยสิไปนำว่าซั่น
ไปยามไปเบิ่งนำ อยากเห็น
ไปเบิ่งนำกัน บ่ฮู้ว่ามันสิถืกบ่เนาะ เพราะว่ามื้อคืนนี้ฝนตกเนาะ บ่ฮู้ว่า
ได้กับดักคืนเนาะ
บ่ถืก บ่ถืกทุกคน สงสัยย้อนมื้อคืนฝนตกเนาะ
หนักเลย
<laughs> ยามมาสองหลังแล้วบ่ถืก เอ๊ะ หลังนั้นก็บ่ถืก
ทางไหนต่อบัดนี้
ทางนี้ หนูบ่มาเลย
จับ ต้นไม้พวกนี้ก็ได้ ว้าย
สงสัยเมื่อคืนฝนตกหนักเหมือนกัน บ่ออกหากิน
บ่อนนี้น่าจะได้นี่ บ่อนนี้เนาะ คือขนาดบ่อนนี้ ยามได้บ่ได้ก็ได้แต้มหนึ่งละวานนี้
<laughs> ได้แต้มหนึ่งแล้ว บ่ทะยานแล้ว
บ่เสียค่านี่ละ ค่ามันต้นละ
เหลือหลังสุดท้ายแล้ว บ่เห็นถืกจักโต
ได้แต้มเดียวเนาะ บอกก็เมื่อวานนี้ บ่อนนี้เลยบ่ถืกวานนี้
แม่น
โอ้ ตัวใหญ่เติบเนาะ
หลังจากที่เรายามต้นนั้นแล้วแล้วก็มันแบบฝนตกแล้วกันนะ
โอ้อันนี้เพิ่นหมายได้ป่ะนี่
ฮะ
หมายได้ป่ะ
อ๋ออันนี้นี่ไม้ไว้มือวันย่าน สิไกลไปสิเนี่ย
อ๋อมืด
ย่านบ่
แล้วสิป่ะ
แม่น มื้อวานนี่เห็น หมูป่าจักตัวฟันแล่นอยู่นี่แหละ เห็นหอยอยู่
แม่นสิ
แถวนี้แหละ มันมีมักไม้อันนั้นเด้ มักอันนี้เด้ มีตัวอีเห็นยังมากินอยู่
แต่บ่เห็นโตเทื่อฮู้แต่ได้ยินเสียงยัง
แม่น
มากอย่างนี้
เป็นมักแบบอันนั้นเด้มักตอนระวังทางเฮาย่างมาหั่นมันมีสีดำๆอันนั้น ตัวเขาซื้อเปลือกอันเด้ มันเหลือแต่แกนอันนี้
อันนี้เหลือแต่แกนมันกินแล้วแม่นบ่
แม่น
ธรรมดามันต้องมีตัวหุ้มอยู่นี่อีก
แม่น มันสิคล้ายๆกับมันมะเกือบเขาเอิ้นมะเกือบบ่ นั่นน่ะ บ่ว่า
คล้ายๆมะค้อนว่ะ แม่นเนาะ
บ่แม่นอันมะเกือบ มะเกือบดำเขาเอิ้นจั่งใดวะ <laughs> บ่รู้คือกัน
อันนี้คือบักถั่วเด้ <laughs> แกในมันในยังกินได้บ่
บ่ได้ มันเป็นนั่น ไปยามมาแล้ว <laughs> ได้กลับขึ้นมาเนาะ <laughs> ได้กลับขึ้นมาแต่ก็บ่เป็นหยังได้แต้มหนึ่ง มื้อคืนได้อยู่มื้อคืนได้อยู่ มื้อตอนเช้านี่บ่ได้เนาะเพราะว่า มื้อคืนหลังจากที่เราไปยามรอบที่แล้วหั่นน่ะ มันก็ฝนตกใส่เนาะฝนตกใส่แล้วก็หนูค่อนข้างแบบบ่ออกมาหากินน่ะ หากินอยู่แต่ว่าแบบบ่ค่อยมักกัดอัน มันต้นปานใดเนาะแล้วก็เลยว่าบ่ได้ถึกบ่ถึก ได้แต่ตัวนี้กลับมา โอเคก็บ่เป็นหยังเนาะอาหารของเราก็มีหลายอยู่มีปลามีหนู หนูย่างมื้อคืนยังกินบ่หมดเนาะยังเหลืออยู่ <laughs> ไป นี่ถึงว่าอันเอาไปใส่กับดักหนูบ่ถึงเนาะ แล้วก็มีปลามีกบของเมื่อคืนเด้ นี่ เห็นบ่ใหญ่ๆเลย เมื่อคืนเฮ็ดกินบ่หมดเนาะ วันนี้มาเฮ็ดต่อ กำลังเฮ็ดข้าวเช้าอยู่ หนูก็ได้อยู่เนาะเมื่อคืนได้แต่ว่าได้เมื่อคืน <laughs> ไปเบิ่งตอนเช้าบ่เห็น กำลังย่างหนูอยู่ นี่เห็นบ่ โอ้ไข่หลายสุด ไข่กบหลายสุด <laughs> ตอนนี้อาหารของเราก็สุกแล้วได้แล้วเนาะ
กำลังที่ตำแจ่ว
ตำแจ่ว
หน่อหวาย
ตำแจ่วกับหน่อหวาย
ไปล้างก่อน เดี๋ยวให้ช่วยไปล้างผ้าก่อน
เดี๋ยวเอาหน่อย
ล้างผ้าล้างน้ำหมดเลยนะ
เน่ อยู่นี่มีเด้ น้ำ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
เอ้อาหารของเฮาสิมี อ้าวอันนี้สุกแล้ว มกกบแล้วก็มีมกกบมีหอยเล็กจานแล้วก็มีปูมีปลาเนาะปูมีอยู่ดีไหมนะ บ่มีอ่ะ <laughs> นี่เหลืองๆโอ้ บ่ สุดยอดสุดยอด แล้วก็มีน่องไส้ของปลาคอนะปลากั้ง อาลู หอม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  สุดยอดสุดยอด เอ้ มีหลายอยู่อาหารเนาะ
หลาย เหลือกินเหลืออยู่
เหลือกินเหลืออยู่
ได้อีก
พอกินพออยู่
พอกินเหลือกินเหลืออยู่
หนู
กินได้อีกเป็นทิศ
จะเป็นเดือนไว้เลยทุกคนเลยตามใจ
อาหารนี้ กินได้ฮอดมื้อตาย
กินได้ฮอดมื้อตาย
ตายมื้อนี้ก็บ่ได้เลย
ใส่มืออื่น
เดี๋ยวมาเบิ่งเขารับเอาเนาะ
นี่ก็ข้าวเจ้าอ่ะบ่แม่นติข้าวมื้อวาน
ข้าวเหนียว ข้าวกำ
เด้อกินข้าว
ไม่ใช่ข้าวเหนียว
กินข้าวกินข้าว
กินกันเด้อได้กินจากฝนตกฝนเด้อแท้ว่า
บ่แม่นทำมโนราเด้อทุกคนสิได้กิน
เขาบอกได้ฟ้ามืดใช่ไหมอ่ะ
ฟ้ามืดเยอะทีนึงอะ
คนที่ตกฮอตวันนี้25
21บ่แม่นเหรอ
21อ่ะ
ป้ามันพูดถึงไม่ดี
โอเค หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว ตอนนี้เรากำลังสิ เดินทางกลับบ้านกันเนาะทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว แต่ว่า มื้อนี้ฟ้าครึ้มๆเนาะ แดดบ่ออก เห็นบ่ มื้อนี้ฟ้าครึ้ม เมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวก็คือสิตกอีกเนาะ โอเค คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ถ้าไผมักคลิปแบบวิถีชีวิตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ama PKP Channel ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามของอ้ายๆ เอื้อยๆ ของ มี akha zami แล้วก็ akha noi หลายๆ คนรู้จักเนาะ ส่วนหลายช่อง ama PKP นี่เป็น FC ของ akha noi หมดแหละเนาะ แล้วก็มีเอื้อยอู่ ล้องชาน แล้วก็มีอ้ายโต่ยโย่ยสองล้อพาเทียวเนาะ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะ สบายดี.